สวัสดีครับ แผลรอยปะที่มันรั่วแผลเดิมเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะฮะ หนึ่งเลยแผลใหญ่ แล้วเราเอาแผ่นสติม ส่วนมากเลยนะนะแผลมันใหญ่แล้วเราเอาแผ่นสติมเนี่ยแผ่นเล็กที่มีขนาดบางๆเนี่ย ไปปะครับ มันจึงทำให้แผลเนี่ย มันรั่วแผลเดิมครับ มันก็จะมีรอยปูดลมก็จะดัน รอยปะออกครับ ดันไปดันมามันก็จะปูดออกปูดออกโนนขึ้นโนนขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดการรั่วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขนะ เราต้อง เอา แผ่นปะที่มีขนาดหนาขึ้นมาปะครับ ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดพื้นผิวเสียก่อนนะ การปะเราต้องดูที่หน้ายางของตัวยางด้วย หน้างานมันเป็นแผลใหญ่หรือแผลเล็กครับ ถ้าหากแผลเล็กรูเล็กนิดเดียวเนี่ย เราเอาแผ่นปะบางๆมาปะได้ครับ แต่ถ้าหาก รูมันใหญ่ครับ เราต้องเอาแผ่นปะที่มีความหนาเนี่ยมาปะครับ เมื่อ ใช้ตัวเจียครับ ปรับแต่งพื้นผิวแล้วครับ เราก็เช็คดูอีกทีนึงนะ ว่ามันออกดีหรือไม่ครับ ลูบดูครับ ลูบดู พอไอ้ตัวนี้มันยังอันนี้อยู่เราก็ ถูออกอีกนิดนึงครับ เวลาเราเอา แปะลงเนี่ยไอตัวเจียแปะลงเนี่ย เราอย่าไปแปะแรงนะครับเพื่อนๆเอาลงมือเบาๆก็พอครับ เพราะว่ายางมอไซค์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางครับ เดี๋ยวมันทำให้ยางรั่วได้ครับ เอาออกประมาณนึงก็พอครับ ไม่ต้องเอาออกจนหมดนะ ถ้าจะให้ดีก็เอาออกจนหมดนั่นแหละ แต่ว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ย ยิ่งเรา เจียออกมันก็จะบางลงเรื่อยๆครับ หาจุดรั่วเนี่ยฮะ รอยรั่วมันอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยรอยรั่วมันอยู่ตรงนี้ปลายมือผมเนี่ย รอยรั่ว ต่อไปเราก็จะเอาแผ่นสเต็มที่มีความหนา มาปะครับ โดยผมจะใช้ของ เนี่ยครับ รุ่นนี้ฮะ มาโรนิครับ แผ่นตัวนี้ก็จะมีความหนาขึ้นมา หนาขึ้นกว่าไอตัวก่อนหน้านี้ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของ การปะเนี่ยให้มีประสิทธิภาพขึ้นนะมันก็จะปะอยู่ครับ เล็งไว้นะเนี่ยครับ เล็งไว้ แล้วก็ทากาวใส่เข้าไปครับ ทากาวเสร็จปุ๊บรอกาวให้มันแห้งครับ แผ่นปะของเราก็จะมีความหนาขึ้นมาครับ มันมีหลายรุ่นนะแผ่นปะเราก็เลือกใช้เอาครับแล้วแต่คนไหนชอบแบบไหนครับ พอมันเริ่มแห้งแล้ว เราก็เอาแผ่นสเต็มครับปะลงไปได้เลยครับ โดยแกะเอาแผ่นอันนี้ออกก่อนนะ แกะออกปั๊บ หลังจากนั้นเราก็แปะลงไปเลย เล็งดีๆให้ตัวแผลเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง บริเวณตรงกลางของแผ่นปะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้ ถูครับ กิ้งไปกิ้งมาลูกกิ้งเนี่ยกิ้งไปกิ้งมาเพื่อให้แผ่นปะมันสนิทกับ ตัวยางในครับ กิ้งแล้วก็กดลงไปเรื่อยนะเรากดช่วยมันด้วยครับไม่ใช่กิ้งเฉยๆนะ ใช้เวลานิดนึงครับ เพื่อให้แผ่นสเต็มมันแน่นครับ ถ้าหากเราไม่ทำเลยเนี่ยมันก็ทำให้แผ่นสเต็มมันหลุดออกง่ายครับแผลปะก็จะไม่อยู่ครับ ค่อยๆแกะครับค่อยๆแกะ เนี่ยฮะ มือข้างหนึ่งก็จับช่วยด้วย ค่อยๆแกะออกมาครับปั๊บแบบนี้ หลังจากนั้น เราก็กิ้งอีกรอบนึงครับกิ้งอีกรอบนึงเพื่อเก็บงานตรงนี้ แผ่นปะมันมีหลายรูปทรงครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็มี สี่เหลี่ยมคางหมูก็มีครับ เราก็เลือกเอาครับ แผ่นปะรุ่นนี้ใช้ดีครับของมารุนิเนี่ยใช้ดีครับ เติมลมเช็คการรั่วได้เลย อันนี้แผลมันใหญ่ครับเราเติมลมเติมลมแป๊บเดียวมันก็แวบครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราปะแผลใหญ่เสร็จปุ๊บเราก็เติมลมเช็คอีกทีหนึ่งครับ เพื่อที่จะเช็คจุดอื่นว่ามีจุดอื่นรั่วอยู่ไหม นี่รอยแผลก็จะประมาณนี้ครับหลังจากที่เราปะเสร็จครับ จุ่มน้ำหารอยรั่วครับก่อนอื่นเลยเอาตรงบริเวณแผลที่เราปะเนี่ยก่อนเพื่อนเลยครับ เช็คก่อนเพื่อนเลยบริเวณแผลที่เราปะครับ อันนี้คือไม่อยู่นะไม่อยู่นะ เห็นไหม แผลค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวเราปะซ้ำอีกทีนึงครับ อ่าต่อไป เพื่อนๆจะได้เห็นการปะซ้ำก็คลิปนี้เลยฮะ ในกรณีที่แผล ปะไม่อยู่แบบนี้เราจะทำอย่างไรดีครับ แผลมันค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราปะซ้ำครับ เช็คตรงบริเวณจุดอื่นต่อครับ แผ่นปะตัวใหญ่เนี่ยมันหมดนะฮะเพื่อนๆ มันเหลือแต่แผ่นเล็กครับ เออและอีกอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย แผ่นปะเนี่ย เล็งไว้ปุ๊บ กดไว้ว่ามันรั่วตรงนี้นะ เนี่ยฮะ ไอตัวแผ่นสตรีมปะเนี่ย เราก็ต้องเลือกเอาอีกอย่างหนึ่งนะอยากบอกเลยนะครับเราก็ต้องเลือกเอาขนาดที่มันพอดีกับแผลด้วยนะแผลใหญ่เราก็เอาแผ่นใหญ่ขึ้นแต่พอดีของผมเนี่ยมันไม่มีครับ มันมีแต่ขนาดเล็กครับ ขนาดไอตัวนี้มัน เนี่ยฮะ สี่สิบสามมิลครับ ขนาดสี่สิบสามมิลขนาดห้าสิบกว่ามิลหกสิบกว่ามิลเจ็ดสิบกว่ามิลก็มีครับ แต่เราไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเราสามารถปะซ้ำได้ครับ ไม่ต้องตกใจครับ ตัวที่มันเหนียวกาวเนี่ยให้ค่อยๆทำนะ ค่อยๆลูบครับเดี๋ยวมันสะบัดแล้วทำให้ ยาง มันรั่วเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ตัวไหนที่มันเหนียวแล้วก็ทำมือเบาๆครับ ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสะบัดครับผมต้องพยายาม ใช้มือลูบช่วยครับ ตัวแผ่นปะเราก็ แบบนี้ก็ได้นะฮะ เอ่อ ตัวแผ่นปะเราก็เจียออกนะ เจียปรับแต่งพื้นผิวเลยครับ เดี๋ยวเราปะทับเข้าไปครับ แล้วก็ทากาวลงไปครับกาว กาวก็เป็นของมารุนิเหมือนกันครับ ทาตรงบริเวณปากแผลครับ ทาเป็นวงกลมนะแผ่นปะเราเป็นวงกลมครับเราก็ต้องทาเป็นวงกลมครับ เล็งจุดที่มันรั่วดีๆครับแล้วก็แปะลงไปเลย เชือบ หลังจากนั้นก็กิ้งลูกกิ้งครับ การปะแบบนี้ถามว่ามันคุ้มไหม อ่าสำหรับคนไม่มีตังค์มันก็คุ้มนะฮะ แต่สำหรับคนที่มีตังค์ผมบอกเลยเปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่าครับ และอีกอย่างหนึ่งก็อยากบอกนะฮะอยากบอกไว้เอ่อการปะเนี่ยถ้าหากมัน ได้ปะซ้ำสักรอบสองรอบไปแล้วเนี่ยให้เปลี่ยนยางตัวใหม่ไปเลยนะฮะ มันจะคุ้มกว่าครับ เพราะว่ายางที่มันโดนปะมาแล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกนี้ ยางกัดครับยางนอกมันกัดยางในครับ เอาจุ่มลงไปครับ จุ่มลงไปก็ ปล่อยทิ้งไว้สักนาทีหนึ่งก็ได้ครับเพื่อเช็คว่าอ่ะมันจะปะอยู่ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ย มันปะอยู่เฉพาะช่วงแรกครับแต่พอทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งเนี่ย รอยปะมันก็เริ่มรั่วออกมาอ่ะมันก็ทำให้เราเสียเวลาได้เพราะฉะนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณนาทีหนึ่งก็พอครับ ผ่านไปหนึ่งนาทีครับแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ไม่มีนะฮะยังไม่มีรอยรั่วออกมา ก็ถือว่าผ่านครับแบบนี้ถือว่าผ่านครับ